เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เบล็คโตะ วันนี้ก็อยู่กับเกมสัประยุทธ์วิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยนะทุกคน เออ ก็ดูเหมือนว่าจะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับสองเทพจุติพบกันที่เส้นชัยนะทุกคน ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นสองเทพ rerun ของอาเทพแห่งอาหารกับเทพเก้าสีสันเนาะอ่าก็เป็นคู่สองสามีภรรยานั่นเองนะสำหรับใครที่ยังอยากได้ออสการ์ก็สามารถจัดกันได้ใน patch นี้เลย เอ้ยในกิจกรรมนี้เลยกับหลงหลงเนาะ เพราะว่าหลงหลงนี่น่าจะต้องรอตัวละครอย่างเสี่ยวไปที่จะมาแทนที่เอออีกก็อีกไม่นานมาก แต่ก็นานอยู่ สรุปนานไหมก็นานเนี่ย <laughs> อันนี้เลยนี่เลย ก็เรียกได้ว่าจะเป็นตู้พิกอัพเนาะ ก็จะมีหูสุ่มกาชาสุ่มได้สูงสุดถึง สี่ร้อยแปดสิบ เลยนั่นเองนะ ก็คือ สี่ร้อยแปดสิบ นี่ก็คือเลือกกระดูกส่วนหัวเหรอ แอบสุ่มแพงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าสุ่ม สี่ร้อยแปดสิบ นี่ก็คืออันนี้เนาะ คือลิสต์ที่แรกอะมันจะการันตีสองกล่องอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้เพียงแค่อันนี้ เพียงแค่เอาสีขาก็จะสุ่มประมาณเท่าไหร่ สองร้อยสี่สิบ เนาะ อ่ะ สองร้อยสี่สิบ ก็สามารถได้ทั้งหัวกับแขนได้แล้วเนาะ อ่ะ ถือว่าประหยัดไหมก็ถือว่าประหยัดค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่าปกติแล้วจะต้องเป็นที่จะต้องสุ่ม สามร้อยยี่สิบ เลยนะ อันนี้เหมือนจะเสียเพียงแค่ สองร้อย กว่าๆนะสำหรับใครที่อยากได้เอาซื้อขานั่นเอง แล้วก็ตัวละครที่ใช้เนาะก็จะเป็นใช้เป็นตัวรูปหอแก้วกับตัวไส้กรอกนะ อ่า ก็เรียกได้ว่าใช้เป็นตัวใหม่นั่นเองนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำการซื้ออันนี้เนาะเป็น Battle Pass เนาะ ก็จะได้ตั๋วรวมกันประมาณเท่าไหร่เนี่ย สี่สิบแปด ตั๋วเลย วู้ ได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ อ่า รับมาก่อน รับมาก่อนสองใบ แล้วก็อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ก็ อ่ะ รวม อ๋อ แจก แจกรวมๆกัน ถ้าเกิดซื้อ ซื้อสองอันนะ อู้ ถ้าเกิดซื้อสองอันก็ได้ประมาณร้อย ร้อยกว่าใบเนาะ อ่า ประมาณร้อยหกใบ เอ้ย เก้าสิบหกใบ เก้าสิบหกใบ อ่า แล้วก็มีรางวัลอัพดาวด้วย เออ นี่ถ้าเกิดว่าเราอัพดาวเป็นสี่ดาวเนาะ อันนี้น่าจะ น่าจะเป็นอันนี้ ดาวออสการ์ละมั้งนะ เออ ดาวออสการ์เนาะ นี่ ก็คือจะได้รับ โอ้ ได้รับอะไรบ้างเนี่ย สี่ดาวได้เป็นตั๋วสิบโลเนาะ แล้วก็ห้าดาวได้เป็นจิตของออสการ์ หนึ่งดาวก็ได้เป็นจิตเนาะ สองดาวก็ได้เป็นจิต สามดาวล่ะ สามดาวก็ได้เป็นจิตกับไส้กรอกเนาะ สี่ดาวได้เป็นกระดูกแขนสามหมื่นกับไส้กรอก แล้วก็ห้าดาวก็จะได้เป็นกระดูกส่วนหัวนั่นเองนะ อ่า กิจกรรมก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมสุ่มเล่นๆไป สี่ สี่โลเลย ยังไง ยังไงผมเองก็สุ่มคนนี้ ที่แรกว่าจะสุ่มออสการ์นะ แต่ไม่เอาดีกว่า เก็บไว้ก่อน ยังไงได้มาก็ไม่น่าได้ใช้ครับผมอะ เลยคิดว่าไม่เอา แต่ถ้าเกิดออกก่อนก็ก็ยินดีเอานะ <laughs> อ่าแต่มันจะไปออกก่อนได้ยังไง สมนิดนิดหน่อยเนาะแล้วก็มีกิจกรรมเพิ่มขึ้นเข้ามานะจะเป็นกิจกรรมไอ้กิจกรรมกระปุกออมสินเนาะก็อย่าลืมมาทำกันด้วยนะอ่าพยายามใช้เพชรให้ครบรายวันเนาะ โดยที่รายวันเนี่ยจะต้องใช้เพชรประมาณสามร้อยเพชรเนาะแล้วก็ทำ active รายวันให้ถึงสิบ อ่าร้อย ร้อยหกสิบแต้มเนาะเพื่อเก็บทุกวันแล้วก็รวมถึงกิจกรรมใช้พลังงานด้วยอ่ะก็อย่าพลาดเด็ดขาดเลย เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะอ่า แล้วก็ต่อมาจะมีกิจกรรมงานเลี้ยงอ่างานเลี้ยงก็ในส่วนตรงนี้ก็คือต้องมารับทุกวันนะอย่าลืมรับเด็ดขาดเลยนะในส่วนตรงนี้เนาะ สำหรับกิจกรรมทวยเทพมอบของขวัญเนาะก็จะได้เป็นพลังงานหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นเพชรแปดสิบแปดแล้วก็เป็นตั๋วสองใบเนาะ ก็จะแจกทุกวันเลยอย่าลืมเข้ามารับกันด้วยแล้วก็อันนี้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะอ่าก็เป็นกิจกรรมเหมือนคล้ายๆกับจุดพลุเนาะอ่าของรางวัลไหนดูหน่อยสิของรางวัลจะได้เป็นกระดูกอกเลยนะนี่เจ็ดแสนปีเนาะเออเจ็ดแสนห้าหมื่นปีลำตัวเทพสมุทรนั่นเองนะเออ ที่เหลือก็จะเป็นก้างปงก้างปลาแล้วก็เป็นโอ้ที่ อัพของต่างๆแล้วก็เป็นที่อันนี้ อัพอ่าวงแหวนเนาะ แล้วก็ของหลงหลงเนาะของหลงหลงจะได้เป็นอะไรเนี่ย โอ้ได้เป็นกระดูกส่วนขาจิตอสูรเนาะก็คือทุกครั้งที่ อ่าทางซาราซูล่าโจมตีโดนศัตรูเนาะก็จะเพิ่ม damage สุดท้ายเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หากเป็นสี่ดาวเนาะ หาก ki dam เนาะเริ่มต้นของถังซานมีสูงที่สุดในทีมเนาะในขณะที่ถังซานยังมีชีวิตอยู่จะทำให้เทพแห่งอาหารออสการ์และเทพธิดาเรื่องหลงหลงในทีมของเราจะไม่ได้รับผลสถานะใดๆของฝ่ายตรงข้ามอ๋อก็คือการ debuff เนาะแล้วก็หกดาวก็คือเพิ่มผลการบาดเจ็บของ อาถังซาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากลงสนามพร้อมกันกับเทพแห่งอาหารแล้วก็เทพแห่งเก้าสีสันอ๋อเรียกได้ว่าเป็นกระดูกที่ใช้ในการอันนี้โดยเฉพาะเลยนะเล่นคู่กันกับสองเทพนี้โดยเฉพาะเลยก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ปั้นอาซึขากับหลงหลง ลงทีมเดียวกันอยู่แล้วเนาะก็ใช้เป็นกระดูกชิ้นนี้ได้เลยค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะ อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นกระดูก สามหมื่นเนาะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแล้วก็เป็นกระดูกเอ้ยเป็นวงแหวนของออซึขานะอ่ะเรียกว่าเป็นแหวนพิเศษของออซึขาเลยนั่นเองก็คือ อะไรเอฟเฟกต์งานเลี้ยงแต่ละขั้นจะเพิ่ม damage สุดท้าย ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถ stack ได้สูงสุด สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เมื่อเทพแห่งอาหารออสการ์อยู่ในร่าง overload เนาะการใช้พลังวิญญาณของตนที่มอบให้งานเลี้ยงจะเพิ่มขึ้นหนึ่งชั้นให้แก่ศัตรูทั้งหมดเลยนั่นเองนะ เออ เรียกได้ว่าเป็นวงแหวนที่ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลย ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เนาะอะไรเนี่ยอะไรคือญี่ปุ่นวะ <laughs> อะไรมันคือญี่ปุ่นวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะเออ แสงส่องไปสู่จุดซ่อนสมบัติล้ำค่าของทวยเทพแต่การพบกันของศัตรูครั้งนี้โชคน้อยใช้ลำแสงใช้ในการล่าแสงเนาะ อืม ส่วนอ่ะ quest รายวันก็มีเนาะก็อย่าลืมมาทำ quest รายวันกันด้วยเนาะการทำ quest รายวันก็ไม่ได้มีอะไรยากกันเนาะก็จะเป็นแบบสำรวจรังอสูร อ่าสุ่มกาชาสองครั้งอ่าใช้เพชรทั้งหมดเอ้ยใช้ stamina ทั้งหมดสามร้อยเนาะแล้วก็เติมรายวันหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองแต่แล้วก็อันนี้จะเป็น quest ของกิจกรรมเนาะก็คือสะสมการใช้พลังงานเนาะอ่าสูงสุดถึง หกพัน เนาะ ก็คือจะได้ตัวสุ่มกาชาประมาณประมาณหกสิบแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้เพชรเนาะอ่าใช้เพชรนี่ stack ได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เนาะก็เท่ากับว่าเราจะได้ตั๋วกาชาเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย สิบหก ยี่สิบหก สามสิบหก สี่สิบหกเนาะ ห้าหก หกสิบหกอ่ะ ก็เท่ากับว่าเราจะได้หกสิบหกตั๋วเลยนั่นเองนะเออแล้วก็มีของรางวัลอ่าทั้งเซิร์ฟด้วยนะก็อย่าลืมมารับกันด้วยอ่ะในส่วนตรงนี้เนาะอ่ะรับไป มีพลังงงพลังงานอะไรก็ว่ากันไปเนาะ แล้วก็อ่ะอันนี้เป็น buff คูณไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเนาะแล้วก็อ่ะในส่วนตรงนี้เราสามารถหาจากตรงไหนได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน อือเราสามารถหาได้จากตรงนี้เนาะก็คือเป็นซื้อเป็นแพ็กกันในส่วนตัวนี้ ก็ตกอยู่วันละ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะก็จะได้ประมาณสิบห้าอันแล้วก็ได้เป็นที่ buff ในการเอาตีกิจกรรมด้วย ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเนาะ อ่าแล้วผมขอดูรางวัลหน่อยสิ อ่ากระดูกลำตัวเนี่ยก็คือจะต้องสุ่มประมาณสามเอ้ยร้อยสามสิบเนาะถึงจะได้เนาะ แล้วก็ หนึ่งร้อยจะได้เป็นก้างปลาเนาะแล้วก็อาวุธไอ้กระดูกสามหมื่นจะได้สุ่มเจ็ดสิบ ต่อมาเป็นแพ็คอันนี้เนาะก็คือกระดูกจะสุ่มเท่าไหร่นะสองร้อยสี่สิบ แล้วก็ กระดูกสามหมื่นสุ่มประมาณร้อยหนึ่งเนาะแล้วก็แพ็คเลือกวงแหวนประมาณแปดสิบ แล้วก็แสงไอ้ญี่ปุ่นเนี่ย อ่ะ ญี่ปุ่นนี่ก็ต้องคือสุ่มเท่าไหร่เนี่ยสิบโลเหรอสิบโลได้หนึ่งอันเนาะ อะไรคือญี่ปุ่นวะแม่งงงจัด อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะว่ามันมีระบบในส่วนตัวนี้ด้วยเนาะก็เรียกได้ว่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะเออเพราะมันสามารถรับอ่ากระดูกขาจากตรงนี้ได้ด้วยแล้วก็รวมไปถึงเป็นสกินสี ลุ้งอ่ะ โอ้แต่มันไม่ก็ไม่มีทุกอันเนาะอันนี้แบบค่อนข้างที่จะเฉยๆอยู่ เออไม่ได้มีทุกอัน นี่เป็น skin สีลุ้งมีจนถึงถังซานเนาะอ่ะถังซานกับปูบี ถือว่าไม่ได้มีเยอะมากนะ แต่ใครที่สนใจก็สามารถจัดกันไปได้เลยนะเออ ก็ skin อาจจะมีอยู่ประมาณสิบเอ็ดอันเนาะแล้วก็ชุดก่อนนี้จะมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่สิบสองอันแล้วก็วงแหวนจะมีอยู่ทั้งหมดอ่า สิบเจ็ดอันแล้วก็สามารถอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็คือสุ่มสิบเอ็ดครั้งสุ่มสิบสองครั้งสุ่มสุ่มสิบเจ็ดครั้งแล้วก็สุ่มสามสิบหกครั้งอ่ะผมขอไฟจำผิดจำผิด <laughs> อ่ะ ส่วนวงแหวนเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะเอาวงแหวนหรือว่าจะเอาหนึ่งหมื่นเพชรเนาะถ้าเป็นผมนี่ผมอาจจะเอาหนึ่งหมื่นเพชรเพราะว่าหนึ่งหมื่นเพชรน่าจะดีสุด <laughs> จริงๆวงแหวนมันก็ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันก็ดีแหละแต่ว่าเอาหมื่นเพชรไปก่อนดีกว่า ผมเองก็มีอยู่หนึ่งเม็ดเนาะใช้แม่งเลย เปิดมายังไงก็เกลือนั่นไงว่าละยังไงแม่งก็เกลือ อ่ะเดี๋ยวเราลองลองไปจุดอันนี้กัน ไปจุดพลุกันซะหน่อย แต่กิจกรรมนี้ผมอาจจะไม่ได้ทุ่มทุ่มเพชรเพิร์อะไรนะ เพราะว่าไม่ได้มีอะไรอยากได้เป็นพิเศษเลยชุดก่อนนั้นผมเองก็ไม่ได้อยากได้นะ อ่าก็แน่นอนว่าถ้าถ้าเกิดว่าสุ่มเป็นที่สุ่มธรรมดาเนาะก็จะได้เป็นแพ็คทองเนาะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ แต่ถ้าเกิดว่าเราสุ่มเป็นแพ็คเพชรก็จะมีแบบได้เพชรด้วยนี่เห็นปะได้มาสามร้อยก็คือเราคอยเก็บจากเพื่อนๆที่ทำการถวายแล้วกันเนาะ เออ เราเป็นผู้เล่นแบบ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้สนใจอะไรมากเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทุ่มเทอะไรมากกันนะ อ่ะแล้วก็นี่เป็นกิจกรรมที่ตีด่านนะนะก็คือ buff ในส่วนที่เราซื้อมาแล้วก็เอามาเพิ่ม damage ในส่วนตรงนี้เนาะการตีก็จะได้เป็นพวกตกกระชงตกกระชาแล้วก็ได้เป็นเทียบค่าความสัมพันธ์ของตัวละครอะไรพวกนี้นะ เออ อ่ะ คร่าวๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับกิจกรรมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเป็นสองเทพลีลานั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะสำหรับคนที่ยังไม่มีตัวละครอย่างเอาสึขาเนาะก็สามารถจัดกันไปได้เลยเนาะ ก็โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายเจ้านี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ